ออกไลน์เออไม่ใช่
<laughs> เบเบเบสิก เบสิก
ก็คือถ้าถ้าม้าถ้าม้าเข้าอะไรเข้า Discord ก็คือมันเออตัวตัวม้ามันจะเข้าไปขั้นระหว่างเทจังกับท่านประธานนะ
โอ้โห
ม้าเลยไม่เข้า
มันมียืนอย่างนั้นเลยเหรอ
นะ ดีอย่างนั้นแหละ ปล่อยปล่อยเมาส์แล้วเนี่ย ปล่อยจอแล้วเนี่ย มันทำอะไรกาบม้าไม่ได้ไอ้พวกระดับเนี้ย โอ้โล่งมาเลยยุ เห็นไหม เอาไก่ซ้อมศพมันนะ ใน Discord เนี่ยไปจะไฟหน้าตาแปลกๆนะใส่แว่นด้วย
ไม่รู้ ไหน
<laughs> ไปเข้าไป ใส่แว่นแล้วก็ถือไม้เท้าด้วย
What the fuck
ใน Discord ที่เจ้าส่งมาแหละ
แว่นไหนไม่ได้แว่นหน่อยหรือเปล่า
มันก็มีตัวเดียวว่าที่ใส่แว่นแล้วถือไม้เท้านั่นแหละ
ลุงเวลเปล่า
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปยกไฟหน้าตาแปลกๆเลย
เปล่าเปล่านั่นสุ่มได้ตู้ตู้ถาวรไม่ได้สุ่มหรอกมันไปให้เลือกเอยมันผมสุ่มถึงกำหนดแล้วมันให้เลือกตัวถาวรได้เลยหนึ่งตัว
อืมแต่มันป้าฮิเมโกะนี่นับไหม
นะครับ
อ่า
แต่ผมไม่ได้เลือกปลาฮิเมโกะมา
แต่มายกหลุม
โอ้หมดสติ อย่าละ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 อู้ยอยู่วะอยู่วะ
อ่อนทำไหนหนู
อืม
ท่านทำอะไรกาข้ามาเล่าท่านนายพล
ว่าย
โอ้ย แหมเปิดกาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะ
ว้า
อืม แรงกว่านี้อีก แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เอ้ย
นี่ไง นี่
ชาร์จสดเลยป่ะ เออไอ้เหี้ยป่าไม่เข้าติดกาด
เอ้ยท่านนายพลท่านจะไปไหน ข้าอยู่ที่
ตาด โอ
เอ๊ะ
้
ไม่รู้นะ ถ้าถ้ามันไม่ได้ละลายกาบม้าก็ไม่มีอะไรล้มม้าได้
เสียงโคตรอัศวินเลย
แต่ช็อตเมื่อกี้ฮามาก มาอัศวินใช่ไหมมาเจอนักบวชหน่อยไหม นักบวชอ่ะขึ้นสถานะนอกรีดเลย เอ้ยตัวฉันอีกคนหนึ่งอย่าดึงเฮสสิ
โอ้ดีชิตมัน
ปอง
มามีเตรียมผมชูผมได้เลย
เอ้ยมันไม่แรงไม่แรง
แต่ผมกดลงกดไว้อยู่มามี
ไม่แรงไม่แรงเชื่อไหมวิ่งไปขอบแมป มันจะมีมันจะมีช่องว่างอยู่
อ๋อเห็นแล้ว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 ผมไปรอเลยดีกว่า
อืม
ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันนานแค่ไหน
ก็มันนานอยู่ สักนาทีหนึ่งนะ
ผมกลัวมันอยู่ๆลงหัวไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่า
เอ้ยนี่ก็ขยันอันนี้ เทศกาลเทนโชเลย โอเคมันหายไปหาอันนี้ไปหาม้าละ เจแจงมาตีมันได้นะ
ผมกลัว
อยู่นอกระยะวงอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ปอง แต่เนี่ยอยู่ในวงแน่นอน
ในวงเลยแหละ คุณน่ากลัวเลยมังกรสันธยา
เจอในอีเวนต์ช่วงหิมะตกบ่อยเลย มันเล็งแต่ตัวตัวที่อยู่ไกลๆระวังเลย
แล้วแล้วไอ้นี่แม่งก็แบบมันมีร่างแย่แล้วก็วิ่งมาถูงจังเลย
<laughs> ทำอะไรกาดมาไม่ได้หรอก
อุ้ยระยะวงระเบิด
ปอง เอ้ยโย finally awake โอ้โห ตีไม่เข้ากาดมาเลย
โอ้ยชิต
โอ้ damage จากเป้า กี่ดาวเนี่ย
สี่
ตีได้ไง
ไอ้เหี้ยมันบีบวงเข้าด้วยไอ้เหี้ย มีการขยายแล้วก็บีบกลับแล้วขยายมาอีกรอบนึงก็น่าเกลียดอ่ะ
สวยครับ เอออันนี้มันทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ย เออ หมดสี่นะ อืมทิ้งอันนี้เลยกัน เคลียร์กระเป๋าได้ชิวๆเลย เปิดกระเป๋าเคลียร์นะเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหเอาอีกแล้ว
ทำไมมันไม่สนแทงเลย โอ้ย แทงอยู่ เออ เออกว่าจะสนใจแทง ชิวๆมากอ่ะ
อืม ตายที เออ มันจะขัด มันจะไม่ให้ มันไม่ให้เราตันมัน อืม
มันว่าอย่างชั่วร้ายประเด็นว่ามีแผนชั่วร้ายในใจ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า
อ่ามาหาผมแล้ว
อันนี้ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้ใครทำอะไรสักอย่างใช่ไหม
ใครทำอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้เห็นอ่ะ
มันมันมีขึ้นให้ทำลายชิ้นส่วน อย่าบอกว่าตัวไม้อีกคนหนึ่งไม่น่าใช่นะเพราะว่าตัวไม้อีกคนหนึ่งก็ให้มันไล่ ไล่อันนี้ไล่ ไอ้ หลบหลีกกับอันเนี้ย โอเครู้อยู่ หลบหลีกกับอันเนี้ยไอ้ ดึงดึงเฮด ในนามของพระผู้เป็นเจ้า เลยเลยตัวฉันอีกคน